ดีครับพี่น้องสุรศิลป์พาโชคมินิพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางแม่อุดรแม่ควงฟ้า นะครับงวดที่ผ่านมา ซื้อบนไปล่างซื้อล่างไปบนนะครับ งวดนี้ ตามกันต่อนะครับ สิบหก พฤศจิกายน เอามาไปฟังไปตามน้ำกันครับพี่น้อง
โอ้
จ้า ขอให้รวยทุกคนเด้อแอดมินเอ้ย
ช่วงนี้เลขแม่นตาหนายเลยติแม่
มีลอตเตอรี่ก็ให้ถึง เป็นตานายเลยแต่ว่าเอาบ่ได้จักเทื่อ
เป็นหยังคือบ่ได้
<laughs> เอาซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่างอยู่หั่นนะ
บ่
เพิ่นเน้นแหมเอาคักๆเลยกูว่าจะได้ว่า <laughs>
โอ้ งวดที่แล้ว
ลอตเตอรี่ก็บ่มาฮอดเฮียน
โอ้ย งวดที่แล้วได้ตัวใดก่อ
ได้แปดเจ็ด
ได้ตัวเก่า
ได้ตัวเก่า
เขาเลยสิว่าพี่บ้าซื้อเลข
เขาโลดสิว่าพี่ว่าซื้อเลขงวดก้อนผู้ใดก็ได้หกหนึ่ง
อืม
เอาด่างอย่างเดียวเด้อหกหนึ่งมาสั้นเขาก็ได้หกหนึ่งอย่างเดียว
อ๋อ อยากได้แบบที่ว่า
เออ
แบบแม่มั่นใจหนึ่งสามแสนที่ให้เขาเฮ็ดหยังก่อประกาศทั่วบ้านมื้อนั้นจนเขาว่าบ้าน่ะ
เขาว่าว่าอันเดียวอัน ไปเด้อว่าสั้น ขายให้ขายหน้าไปซื้อเลยว่าสั้นว่า
อ้าโธ่
เฮียนก็ขายรถก็ขายเอาไปซื้อตัวนี้หนึ่งสามแปดนี้ว่าสั้นว่า
เออ
ก็ยังบ่มีผู้ใดถือจักคน
แต่หลายปีขึ้นหลังแมันบ่
มึงดิ แม่นบอกไปก็บ่มีไผถือออกมาเป็นจังไดบาดนี้คันบ่ออกมาก็มานั่งเท่าได้บาดมาโอ้ยตายคือบอกเขาคักแท้เนาะคันบ่ถือมากกูสินั่งได้บ่เฮียนนี่ว่า
เออ <laughs> เขาสิมาเผาเฮียนแม่อุดรน่ะ
เขาสิสิมหยังเนาะมาใส่หัวขานี่เนาะว่าซั่นได้ว่า
เออนั่งกลุ้มใจ
นั่งกลุ้มใจจังซี่ล่ะกูบอกผิดหรือบอกถูกบ่ ได้ เขาสิบ่อัน บ้านโยนระเบิดใส่เฮียนกูบ่
เป็นหลงปากเว้าบ่แม่
บานนี่ ไปหลงปากเว้า
อ๋อ
เออ
ออกบ่งวดนั้น
ออกคักๆเต็มเลยแล้วระเบิดเลยแล้วดีใจเนี่ยบานเขาบอกว่าโยนระเบิดใส่เฮา <laughs> โว้ย
อืม โอ้เป็นจั่งใดอันเป็นแนวต้องแนวซูนบ่แม่
บอกซื่อๆนี่เลย
อืม
มีคนถือว่าเนาะมันออกคักแท้เนาะบานนี่ว่าซั่นว่า
อืม
อืม
เออ ห้องบักแห้งในบานนี่ อันมีคนถือว่าเนาะบอกเขาขายรถขายเฮียนขายซ่านซื้อนี่มีคนถือว่าเนาะบานนี่คือออกคักแท้อีพ่อเอ้ยว่าซั่นว่า บานนี้แต่บ้านออกเนี่ยนั่งกลุ้มใจโอ้ยก็จะได้มาใส่หัว
คิดว่าแต่กี้นี่ถูกคักหลายจนได้ซื้อที่บ่ค่ะแม่
เออ จนได้ซื้อที่
อืม
ที่อยู่นี่ก็ซื้อ
ซื้อ ซื้อที่จั่งใดแม่ แบบสดหรือแบบจั่งใด
แบบผ่อนส่ง
อืม
ผ่อนส่งคือมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ
อืม
ถูกซุงวดหลายจนได้ผ่อนที่
แม่นผ่อนที่ที่เพิ่นขายให้นะ
อืม
อันหกหกหมื่นบอกเพิ่นขายให้
เพิ่นปันให้อยู่
เพิ่นปันให้อยู่
แต่กี้นั่นที่
แม่น
ที่เป็นจั่งใดคะแม่
ตะกี้น่ะที่เป็นสา
อืม
สองรถแมคโคร มันเลิกหลายนะ
อืม
พระเจ้านั่นมาบัดนี้ก็เลยว่ามาถมให้แน่เด้อมันมันเลิกหลายแม่ก็เลยเอาธูปนี่ไปจุด จุดขอเจ้าที่เพิ่นน่ะน่ะ พ่อเอ้ยปู่เอ้ยย่าเอ้ยกันอยู่ตรงนี้น่ะ ให้เขามาเบิงเขาสิมาถมทีให้น่ะนะ ก็เลยบอกว่า เขาสิมาถมทีให้ลูกคันเขาเห็นเลิกน่ะเขาสิบ่ถมให้เด้ คันเขามาเนี่ยให้จุดธูปเลยนี่ขอว่าคันเขามาน่ะให้เห็นให้เห็นสานี่เลิกให้มันเป็นตื้น เขาจังสิถมให้ว่าซั่น
อา
ก็เลยไปจุดธูปขอเพิ่น บ้านนี้ก็เลยอันเขาก็เลยมาเบิ่งบ้านผู้เขาเหมาถมน่ะ เขาเลยว่ามันตื้นเขาก็เลยถมแค่อันนี้แล้วรถสองแมคโครพุ่นเนาะหัวน่ะถ่วมเนาะ
เขาว่ามันตื้นเขาเลยรับเหมาถมให้บ่
เขาเลยรับเหมาถมให้สองหมื่นว่าซั่นว่า
อืม
ถมยังไงก็บ่เต็มจ้าเที่ยสองหมื่นน่ะ
จน
ที่น่ะมันบ่เต็มดินน่ะ บ้านนี้แม่โคผิดกันบ้านนี้แม่โคกับอัน
ที่ไหนได้มันเลิก
มันเลิก
อืม
บ้านนี้เขารถผิดกันโดดมาบอกแม่บ่ถมให้เด้อเด้อเพิ่นว่าเอ้าคือบ่ถมให้มันบ่ทันแล้วได้นั่นบ่จ่ายได้เงินว่าซั่นว่าสัญญากันน่ะนะ บ้านนี้บ่จ่ายได้เงินน่ะคันบ่ถมให้น่ะ บ้านนี้เป็นจังไดเพิ่นผิดกันรถแม่โคเพิ่นตกน้ำอันพาย <laughs> แม่โคจกดินน่ะตกน้ำพายผิดกันอีกบาดนี้มาบอกบ่ได้เด้อดินเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ได้ ตกน้ำพายแล้วรถนั่นเอาขึ้นบ่ได้ว่าซั่นนั่นแหละบ่มาถมให้แม่มันสิเอาขึ้นได้บ่บัดนี้ว่าซั่นว่า
อืม
บ้านนี้เขาเจ้าเด้อว่า อันเขาจะขึ้นได้มันบ่มาถมให้มันแล้วที่ล่ะนี่ที่นี่ บ้านเขาจังมามาเบ้าไม่บ้านนี้เออแม่ผมสิมาถมให้เด้อบัดนี้เต็มให้ขึ้นได้เด้อเพิ่นว่า ไปเว้าดอรถเพิ่นขึ้นได้บัดนี้เอา ไปจุดธูปบอกบ้านก็บอกปู่บอกย่าเขาเจ้าเอาเงินเอาทองมาให้เด้อ
อืม
มาให้เจ้ารับเอาเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยจังซี่นะ บางเขาก็มาถมให้ก็เลยเต็มซั่นในบัด ที่น่ะ
ปู่เพิ่นมาพรางตาให้เขาเห็นเลิกเป็นตื้น
ที่เออ แม่น
จนเขาขาดทุน
จนเขาขาดทุน <laughs> โดนตกแล้วตกน้ำ
<chuckles> แม่ควงฟ้าเลยได้ดินฟรีบ่
ได้ดินฟรี <laughs> สิบแปดอันรถสิบแปดล้อบ่บ่แม่นรถหกล้อได้มาถมน่ะสิบแปดล้อเด้พันรถน่ะยังบ่เต็ม
อืม อืม
เอา คิดเบิ่ง จนมาผิดกันแม่โคน่ะกับอันผู้ถมทีน่ะผู้อันแก่หินน่ะ
อืม แล้ว อั่น
ขาดทุน
ตอน
ขาดทุนก็ยอมขาดมา
ตอนแม่ยังบ่ทันถมนี่ก็คือ
อืม
คือจั่งเห็นเป็นอิหยังบ้อนเกาะแม่ตอน
ตอนใหม่บ่ทันได้ถมนั่นสาหน่วยนั่นน่ะที่แม่ซื้อน่ะ ตูมตามตูมตามอยู่เพิ่นเด่นน้ำน่ะ
อืม
เด่นน้ำตูมตามตูมตามเขาเจ้าว่าบุ้ยป่าใหญ่ป่าใหญ่ คือเคยหน่อยแล่นโตนน้ำนี่แหม ขึ้นมาแล่นตูมตามมึงสินะ
ก่อนสิถมนั่นนั่น
ก้อนที่ถมน่ะ
แม่ควงฟ้าน่ะได้เชิญเพิ่นขึ้นมาบ่
บ่ได้ซื้อเด้อบ่ฮู้จักมีแต่ว่าเขาเอาทองคำมาให้เอาเงินมาให้นึกว่าเป็นป่าใหญ่
อืม นึกว่าแม่นปลาใหญ่บ่แม่ ที่แท้แม่ว่าเป็นหยังจ้ะ
ที่แท้ก็ว่าเป็นป่าใหญ่
อืม
ก็บ่ได้เชิญมันขึ้นมาสิเป็นจังซี่บ่จักเนาะก็สิเฮ็ดจังไดล่ะบาด
อืม ถมไปแล้วติ
ถมไปแล้วน่ะ ก็บ่ได้เชิญเพิ่นขึ้นมาแต่ว่าเพิ่นน่ะโอ้ยโตนน้ำคือควายโตนน้ำนี่แม่ตามตามเด่นน่ะ
อืม จนว่าจูบสาเบิ่งบ่แม่
มึง เออหลวงพ่อเพิ่นจนเงิดเพิ่นเลยว่าบาดคือสิโตใหญ่แท้เบิ่งสิคอยสิอันสูบน้ำขึ้นให้เพิ่นว่าเอาสูบก็สูบว่าหลวงพ่อเราสิโตนเราเลยว่าอันสูบน้ำขึ้นสิมาถมน่ะนะ
จ้ะ
แล้วว่าปลาคอใหญ่แล้วสูบน้ำเบิดแห้งคอมดอมบ่มีปลาจักโต <laughs> โอ้ยขาดทุนเลยหลวงพ่อนั่นน่ะสิสูบเอาปลาไปปล่อยที่อื่นน่ะนะแต่ว่ามันโตใหญ่เราสิอยากเบิ่ง
อืม จ้ะ
ตั้งไงแท้บ่มีปลาบ่มีปลาเป็นจังไดล่ะบาดฝนตกตั้งในบ่อกอกนะคะ
เอาไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ บัดนี้บ่มีปลาบ่มีหยังเลย
อืม
บ่มีปลาบ่มีหยังเลยแล้วขาดทุนแหม
แสดงว่า ที่ตรงหั้นสิเป็น
อืม
เอ้า
นาคเพิ่นขึ้นมาหาแม่แม่นบ่
นาคเพิ่นสิขึ้นมานั่นน่ะ
อืม
ก็บ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะแต่กี้เฮาก็เป็นเด็กน้อยแน่เนาะมันก็บ่ฮู้ว่าบ่มีไผบอกว่าเชิญขึ้นน่ะนะ
แล้วที่ตรงนั้นก็ได้ญ้อนว่าถูกเลขดู๋
แม่นถูกเลขรู้ก็ผ่อนส่งมื้อละห้าร้อยมื้อละหกร้อยผ่อนไปเรื่อยๆก็แหม
อืม
เพราะว่าแต่กี้เขาขายกันเนาะเขาขายอันนั้นกันน่ะนะก็เลยซื้อเบ้าตัวใดก็เป็นตัวนั้นเด้แต่กี้น่ะหกศูนย์ก็คือหกศูนย์เลยตรงๆบนก็คือบนดังก็คือดังสินะ
อืม
ซื้อน่ะแต่กี้น่ะโอ้ยดีขึ้นหยังนี่ยังวะ
ถูกมาดู๋จนฮอดซุมื้อนี้
อัน ทุฮอดซุมื้อนี่คิดเบิ่งที่ไหนก็ทำมาได้ฟรี
อืม จ้ะ
เพิ่นให้เซ็นนะคันทุกมื้อนี่เพิ่นให้เซ็นน่ะใคร
เอามื้อนี้แม่อุดรมีหยังมาฝากเอฟ
อือมื้อนี้มีหยังมาฝาก
ซีบ่
เมื่อนี้ก็มีมาฝากก็
บ่แม่ ค่ะ
เอา
ได้ตัวใดล่ะแม่งวดนี่
เอาตัวเลขยกให้
ได้คัก
ได้ห้าเก้า
ไปนะครับ
บ่แม่
ศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
อืม
แม่นห้าเก้าศูนย์น่ะตัวรองอ่ะห้าศูนย์หนึ่ง
อืม
บัดนี้ก็อันสองตัวนั่นหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าเด้อบ่ต้องกลับอย่าสิแสดง้กล้ามดากอีกก่อน
โอ
แน่
เอาแม่ยกให้นะครับ
บ่ต้องกลับเลยแม่น
คือแสดงแท้ว่า
บ่
บ่แม่
ต้องกลับแสดงกล้ามดากก่อนเด้อก็ทีแรกก็แสดงกล้ามดากว่าเนี่ยแสดงก่อนเด้อ
เออ
แม่ควงฟ้า
บ่ต้องกลับเลย
อ่าเห็นไหมคะ
แม่ควงฟ้า
แม่ควงฟ้าจ้า
เห็นไหมคะ
แนวทางตัวเลขจ้ะพี่น้อง
จนได้ที่ได้ทางเนาะค่ะ
เป็นในที่ในทางเท่าเดียวนี่ละขอเพิ่น
แม่เลาบอกบ่ต้องกลับ กลับไว้แหน่เด้อค่ะเด้
ขอเพิ่นมาตลอดชีวิต
อ
โอ้ขอตลอดชีวิต
แม่นจนว่าลูกได้รางวัลที่หนึ่ง
ตัวนัก ตัวนักนักตัวใดก็แม่
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์จะ
ค่ะ
ครับ
เน้น
ห้าเก้าศูนย์ตัวร่องนะห้าศูนย์หนึ่ง
คือจนได้ซื้อที่
ห้าศูนย์หนึ่ง
ได้บ่ค่ะได้เอาไปค่ะ
แม่ควงฟ้า
โอเคบ่
เอา
สอบกับตามบ่สอบกับพาน หรือสอบกับพานก็ได้
สอบก็ตามบ่สอบก็ตามเนาะแม่เนาะ
แม่น
บ่ชอบก็ต้องตาม
อืมเอาสั่นละเนาะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับแม่
ค่ะ
มันมานจ้า
ขอบคุณ
รวยๆ
ขอให้
ครับ
ปังๆค่ะจากแม่
รวยๆเด้
อืม
อ
ควงฟ้าจ้า
ผู้ใดเสียก็เอาผู้ใดบ่เสียก็อย่าเอาบอกแค่นั้นน่ะ
ครับ
เป็นแนวทางให้ซื่อๆเอามาซอยกัน ให้ร่ำให้รวยทุกคน